ครับผมครับผมด้วยความที่เป็นชื่อของ Eucerin นะครับผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้จักกันอยู่แล้วแหละและไม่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 แพ้เลยก็พวกเราสองคนก็ใช้ Eucerin อยู่แล้วครับผมยิ่งโดยเฉพาะก่อนที่แบบจะทำงานแต่งหน้าอะไรก็ต้องใช้ก่อน
อ่ะพี่ถามเคล็ดลับความดูแลใบหน้าเราเป็นยังไงบ้าง
ครับผมด้วยความที่พวกเราสองคนนะผมออกกองบ่อยทำงานเยอะค่อนข้างเยอะครับผมก็อาจจะเจอเรื่องแบบเรื่องแดดก็เกิดฝ้าแดดบ้างก็ต้องมีตัวช่วย
ได้ยิน
ไม่ว่าจะเป็นตัวของผมที่เป็นตัวน้ำตบครับผมใช่ครับ
ทุกอย่าง
ให้ฝากงานดีๆเป็นไงบ้างฝากฝากใช้
ได้ฟัง ทุกสิ่ง
ครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับกับ Eucerin นะครับเอ่อสองเข้าไปในเบอร์หนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เสริม
นี่มันคือเรื่องจริง ที่ไม่อยากให้
เอ่อ สารที่ชื่อว่าไทอาดอล
เธอ
เราเข้าไปด้วยใช่ครับ
เข้าไปในช่วงของ Eucerin
ให้เธอ
ครับผมก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับผลงาน
ซีรีส์เราเริ่มหรือยัง
ยังครับยังเรื่องไหนเรื่องไหน
เอาคุณทีก่อน
อ่า
อ่าผมก็เชื่อนะว่าทุกคนน่าจะคิดถึงคุณธีร์แล้วก็อดใจรอคุณธีร์ไม่ไหวแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกระบวนการกำลังทำบทครับผมใช่ก็เชื่อว่าน่าจะได้ดูกันในปีนี้แน่นอนครับ
เข้าใจ ถึงไง ก็ จบ ฉันแค่ขอเวลาแชร์ความทรงจำเรื่องที่คิดที่เรายังไม่เคยท
แต่ใน part ของปอนปอนก็ keep เริ่ม keep character แล้ว
คุณธีร์เหรอครับ
ำลองซ้ำๆให้เธอฟังคำบางคำ
อ่าไม่ได้ดึงมันตึงเองครับผม
ถึงรู้แล้วว่าตอนนี้เธอรักใคร
ไม่ได้ดึงมันตึงเองครับ
จริงๆมันเป็นตัวเราหรือมันเป็นคนอื่น
พรุ่งนี้ค่อยเลิกได้ไหม
คือ เขาเรียกว่า
ขอเวลาต่อไป
มัน ผสมกัน คนจีนนะผมค่อนข้างจะมีผสมกัน
และก่อนที่เธอจะรักคนใหม่คนที่รักของเขามีสัญญาแค่ไหน
อาจจะมีความแบบว่าเพียวๆที่เราสามารถหยิบจากตัวเรามาใช้เป็นคนดีได้ ใช่
นี้ค่อยเลิกได้ไหม อยากยื้อเป็นครั้งสุดท้า
ก็
เข้า character หรือยัง
ย และโปรดกลับไป
อ๋อยังครับผมก็
เลย
ยังไม่ ใกล้ช่วงเวลา
อ่าเป็นไงบ้าง
แค่อยาก
ใช่คือ ยังต้องใช้เวลาอีกสักพักเลยกว่าที่จะ
หายใจ อยากได้อยู่ใกล้เธอ
ช่วงนั้นก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวไปก่อนครับผมแล้วก็ผมและปอนเองก็เตรียมตัวอีกโปรเจกต์หนึ่งก่อนก่อนที่จะเข้าสู่อ่าคุณธีร์ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่า
แค่อยากหยุดหายใจ
ปีนี้ต้อง
ใช่ครับผมจะไปทำงานผมก่อน
อยากจะอยู่ข้างเธอ
เป็นยังไงตกใจไหมพฤษภามันจะได้แล้ว
ใครพูดครับ
ที่ฝนจะบินกลับจากเกาหลีแล้วหลังจากไปพักสมองมาแล้ว
เหรอ
กอดมากอดแล้วก็บอกรักที่สุดยิ้มที่เธอให้
มีคนพูดเหรอว่าพฤษภาเริ่มแล้ว
วันนั้นบอกว่าพฤษภาได้เริ่มแน่นอน
ตลอดสิ่งที่เธอบอกรักไม่หยุดที่ที่เธอเคยชอบ่ฉันไปนั้นที่ยังไปได้ทุกเรื่องเลยคิดที่ยังไม่กล้ารักอยากส่งให้มันก็ไม่ถึงเลย
อา ก็ถ้าพฤษภาได้แน่นอนจริง ก็ ก็บอกเลยว่าทุกคนรอนะครับว่าคิวทุกคนก็
วันที่เราเคยมีเธอได้ทำสรู้มาให้น้ำบานแล้วเกิดไปนี้ใครจะไปโอเคกับเธอก็ได้สัญญาที่ให้กันไว้ทำไม่ได้ครั้งสุดท้ายขอได้ไหมได้ไหมขอแค่เวลา
เริ่มมาแล้วแล้วก็เริ่ม แล้ว เอ่อเดือนนี้ เริ่มทำงานแล้ว จะได้ดูกันดูกัน นะครับก็ใกล้ช่วงเวลาครับก็เดี๋ยวน่าจะรอ ช่วง
ไม่เคยจะรักใครมากเท่านี้
แอล แอลผ่านไป ช่วงแฟชั่นวีคผ่านไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
และไม่เคย
ทุกคนจะได้ว่ากัน
ถ้าดีพูดมามันคือกรกฎาคมนะ
มีใครที่เข้าใจฉันเท่าเธอ
ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันครับผม
ขอแค่ความฝัน
อ่ะคุณทีคิดว่าเมื่อไหร่
อยู่ตรงที่เธอ
ปี คุณทีก็ปีนี้ครับปีนี้แน่นอนครับ
อ่ะเดี๋ยวนะเราเป็นอะไร
มีเรื่อง Leap Day ครับ อะไรนะครับ ผมก็มีเรื่อง Leap Day ครับผมที่กำลัง on air อยู่ตอนนี้ครับทุกคนใช่ก็ตอนนี้เราก็เป็นน้องเดย์ไปก่อน
อ่า
นะเดี๋ยวพอเป็นเดย์เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เป็นคุณที
อ๋อตอนเขา Scarlet เราก็ไปบอยแบนด์ของเรา
บอยแบนด์ของเราด้วยวันนี้
ใช่
ใช่นะ
นี้ค่อยเลิกได้ไหม
เขาพรุ่งนี้วันที่สี่
ใช่
ขอเวลาก่อนไหม
นี้ พรุ่งนี้เพลงปล่อยแล้วเหมือนกัน
ใช่เห็นว่าโตคู่กันไหมในเพิ่มความดันให้กับบอยแบนด์
แค่ไหน
ใช่
นี้ค่อยเลิกได้ไหม
บอกเลยว่า ดีใจมากๆที่วันนี้
ยื้อเป็นครั้งสุดท้าย
ขอบคุณแม่ทุกคนขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆที่ทำให้วันนี้แรปเปอร์ทุกคนได้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้ว
พี่ถามว่าเลือกงานยังไง
หายใจ
เลือกงานออกยังไงบอยแบนด์
อยากได้อยู่
อะไรนะครับ
เลือกงานออกยังไง
ใกล้ เธอ
เลือกงานออกยังไง
เรื่องการออกยังไงครับเอาจริงๆแล้วพวกเราสี่คนอ่ะ
นา น
ก็เป็นไม่ได้เปรียบครับทุกงานเลย
แค่อยากหยุดหายใจ
ใช่แต่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของการที่แบบว่าต่างคนมีหน้าที่ต้องทำอยู่
อยากเจ็บอยู่ข้างเธอ
ก็อาจจะต้องแบบว่าเรียนเพลงเสร็จก็จะมีมาซ้อมครับ
เพราะหลายคนมองว่าออกแค่งานสงกรานต์งานเดียวเราไม่ออกเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่หญิงนะแต่ไม่มีคิว
รับรองว่าตอนนี้อาจจะไม่มีแต่เชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตทุกคนก็จะ manage แล้วก็จัดการได้แน่นอนครับ
เราพูดได้เลยจากปากว่าบอยแบนด์
ทุกคนครับส่งเสียงให้กับ PROXIE
ครับผมก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี PROXIE ฮะ
เดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่องมีสติหน่อยคุณธีร์นะครับที่จะเล่นคู่กัน
สวัสดีครับ นี่โอ้โหเป็นไงเป็นไงวันนี้จัดเต็มให้กับ Eucerin
ครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมมี
ครับผมมีซีรีส์เรื่อง
นะฮะ
Leap Day ครับผมที่กำลัง on air ไปแล้วครับผมอี
ยังไงทักทายกันไปแล้วยังทุกคนทักทาย
พี หนึ่งครับผมยังไงก็ ยังมีเรื่องราวชีวิตอีกมากมาย
แขกผู้มีเกียรติของเรา
ทักทายยังครับ
ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับ
เรียบร้อยพี่ตั้งแต่ต้นงานเลย
แล้วก็เพลง
แล้วก็เพลงครับ
อ่า
ใช่
เรามาทักทายพร้อมกันไหมครับ
ผมใช่ครับ Take It Off นะครับผม
ดี
ปล่อยพรุ่งนี้นะครับ
สักหน่อยดีไหมฮะ
ได้ครับ
ผมทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับผมแล้วก็ YouTube ของ
ขอบคุณมากอองลีได้ฮะ
User
ครับผม
ครับ
ไปเลย
ครับผมส่วนของผมนะครับก็มีจะมีซีรีส์เรื่องนี้นะครับที่
สวัสดีครับเอโย PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE คร
นะครับจะ on
ับ
วิ
ทางช่องวันนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ
ว
แล้วก็
อัปเดตหน่อยดีกว่าตอนนี้ใครทำอะไรกันอยู่บ้างบอกแฟนๆหน่อยได้ไหมฮะ
เอ่ออีกไม่นานนี้ผลงานเพลง ก็จะออกไปด้วย สอง
เออ
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับ
กัน
ครับผมเหรอครับ
ขอบคุณ
ได้หมดได้
เกิดจ้า
ให้กันเริ่มก่อน
ถ้าเริ่มก่อนต้องวิกเตอร์นะครับ
เอาวิกเตอร์
ครับผม เพลงใหม่ครับผมแล้วก็มีเอาเพลงใหม่ที่เพิ่งเล่นเมื่อกี้เลย ชื่อเพลงชื่อพรุ่งนี้ค่อยเล่นได้ไหมครับ
นี่ เป็นเพลงที่แฟนๆร้องได้กันหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่ไหมอยากฟังแฟนๆร้องให้เราฟังไหม
ได้ครับอยากฟัง อีกสักรอบก็ได้ฮะ
ได้ไหม ท่อนฮุกใช่ไหมโอเคแฟนๆขอท่อนฮุกให้ PROXIE ฟังหน่อยได้ไหมฮะ นับหนึ่งสองสาม